น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดี ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้จะขอเสนอธรรมะในหัวข้อ ลูกหลานจำไว้ เพียงสามประโยคสั้นๆ ท่องให้ขึ้นใจ ก่อนหลับนอน สมเด็จพระพุฒาจารย์โต ท่านว่าไว้ สวดทุกคืน ป้องกันภัยร้าย เห็นผลได้อย่างน่าอัศจรรย์ การสวดมนต์ในพระพุทธศาสนา มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล เป็นการสวดในสิ่งที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงสอนไว้ เพื่อไม่ให้ลืมในคำสอนนั้นๆ และทบทวนในสิ่งที่พระพุทธองค์ ได้ตรัสไว้ดีแล้ว และการฟังธรรม เป็นการชำระล้างจิตใจ ที่เศร้าหมองให้หมดไป เพื่อสำเร็จสู่มรรคผลพระนิพพาน การสวดมนต์ก็นับว่าเป็นการดีพร้อม ซึ่งประกอบไปด้วยองค์ทั้งสาม นั่นคือ กาย วาจา ใจ วันนี้ขอนำหยิบยกเอาคติธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี ซึ่งเป็นเรื่องราวเมื่อครั้งสมเด็จโต ท่านได้ธุดงค์ในป่า ใกล้ชายแดนกัมพูชา แสดงให้เห็นถึงบทสวดที่เราสวดกันบ่อยๆนี่แหละ สุดยอดแห่งคาถาป้องกันภัย ดังบทบันทึกการเทศนาดังนี้ ในสมัยที่อาตมาได้ออกเดินธุดงค์ในป่า เป็นระยะเวลา สิบห้า ปี โดยอาศัยอยู่ในเขตดงพญาไฟ ซึ่งเป็นเขตที่ใกล้ชายแดนของประเทศเขมร ในสมัยนั้น ในป่าเต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์ และภูตผีวิญญาณ ตลอดจนชาวบ้านที่มีเวทมนต์คาถา และเล่นคุณไสยกันอยู่อย่างมากมาย ในอาณาบริเวณชายแดนแห่งประเทศสยามในตอนนั้น อาตมาได้เดินธุดงค์แต่เพียงลำพัง แต่ในช่วงนั้น อาตมามิได้ศึกษา ในพระเวทมนต์คาถาอาคมใดๆเลย นอกจากคำว่า พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ซึ่งมีความหมายว่า ข้าพเจ้าขอยึดมั่น พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง พระธรรมเป็นที่พึ่ง พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง อาตมาไปที่แห่งหนตำบลใด ก็จะกล่าวเพียงคำนี้ตลอดเวลา อันเป็นที่พึ่งของจิตใจอาตมา อาตมาเดินทางเข้าสู่หมู่บ้าน ชายแดนแห่งประเทศสยามในดงพญาไฟ ขณะนั้นในหมู่บ้าน มีชาวบ้านอาศัยอยู่เพียงเล็กน้อย อาตมาจึงได้ปักกลดอยู่ที่ท้ายหมู่บ้าน เมื่อชาวบ้านทราบเข้าว่ามีพระภิกษุมาปักกลดในที่แห่งนั้น ชาวบ้านก็นำอาหารมาถวาย ตามกำลังที่เขาจะพอทำได้ อาตมาอาศัยอยู่ที่นั่นเป็นระยะเวลาหลายปี และณที่แห่งนั้น อาตมาจึงได้พบคุณวิเศษแห่งการสวดมนต์ มีชาวบ้านผู้หนึ่ง ได้เข้ามาสนทนากับอาตมา หลังจากได้ถวายอาหารแล้ว ชาวบ้านผู้นั้น อาตมาทราบชื่อภายหลัง ว่าเขาชื่อนายผล นายผลได้เล่าให้อาตมาฟังว่า เขาเป็นผู้ฝึกเวทมนต์คาถาอาคม เราเรียนจนมีฌานแก่กล้า และมักจะทดสอบเวทมนต์คาถาอาคม แก่พระภิกษุสงฆ์ ที่เดินทางมาปักกลด ณ บริเวณนี้เป็นประจำ เขาเล่าให้อาตมาฟังว่า เขาได้ส่งอำนาจคุณไสยเข้ามาทำร้ายอาตมาทุกคืน แต่ไม่ได้หวังทำร้าย อันทำให้เป็นบาปเป็นกรรมถึงตาย เพียงแต่ต้องการทดสอบดูว่า ภิกษุรูปนั้นจะมีวิชาอาคมแก่กล้าเพียงใด สามารถที่จะต่อสู้กับคุณไสยเขาได้หรือไม่ นายผลได้ทำคุณไสยอาตมาถึงเจ็ดวันเต็มๆมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยควายธนู หรือปล่อยหนังควาย ปล่อยตะขาบ ตลอดจนผีพายเข้ามาทำร้ายอาตมา แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ปล่อยมาทุกครั้งนั้น ไม่สามารถเข้ามาทำร้ายอาตมาได้เลย วันนี้จึงได้มากราบเพื่อสนทนา แลกเปลี่ยนวิชาความรู้กับอาตมา อาตมาจึงได้บอกว่า ตัวอาตมาเองมิได้ศึกษาพระเวทมนต์คาถา หรือคุณไสยใดๆ นายผลก็ไม่ยอมเชื่อ หาว่าอาตมาโกหก ถ้าหากไม่มีของดี แล้วไซใช้อำนาจคุณไสยดำ ที่เขาส่งมาจึงกลับมายังเขา ซึ่งเป็นผู้กระทำไม่สามารถทำร้ายอาตมาได้ อาตมาก็พยายามชี้แจงให้เขารู้ ว่าอาตมาไม่มีวิชาเหล่านี้จริงๆ ทำให้นายผลสงสัยยิ่งนัก ว่าเหตุใดอาตมาจึงไม่ได้รับภัยอันตราย จากอำนาจเวทมนต์คุณไสยดำ ที่เขาส่งมาทำร้ายได้ อาตมาได้บอกกล่าวแก่เขาว่า กิจวัตรทุกคืนที่อาตมาทำเป็นประจำ เมื่ออาตมาจะเข้านอน อาตมาก็จะสวดแต่คำว่า พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ จนจิตมีความสงบนิ่งแล้ว จึงได้แผ่ส่วนกุศลไปให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย จึงอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย และอาตมาก็จำวัดนอนเป็นปกติ เมื่อนายผลได้ฟังดังนั้น จึงเฉลียวใจ แล้วบอกแก่อาตมาว่า ข้าแต่ท่านอาจารย์ ถ้าเช่นนั้น ข้าพเจ้าขอร้องท่านในวันนี้ ก่อนที่ท่านจะจำวัด จงหยุดการสวดมนต์สักหนึ่งคืนจะได้หรือไม่ ข้าพเจ้าต้องการพิสูจน์ว่า การสวดมนต์ของท่านเช่นนี้ จะเป็นเกราะคุ้มครองภัยท่าน หรือเป็นเพราะอำนาจเวทมนต์คาถา ในภูตผีปีศาจของข้าพเจ้าเสื่อมกันแน่ ข้าพเจ้าขอรับรองว่า จะไม่ทำอันตรายแก่ท่านอาจารย์อย่างเด็ดขาด เพียงแต่ต้องการที่จะทดสอบ ให้ความรู้แจ้งเห็นจริงว่าเกิดอะไรขึ้น อาตมาก็ตกลงรับปากแก่นายผลว่าคืนนี้จะไม่ทำการสวดมนต์ นายผลจึงได้ลากลับ ไปครั้งถึงเวลาพลบค่ำ อาตมาก็นอนโดยไม่ได้ทำการสวดมนต์ ตามที่ได้ปฏิบัติเป็นปกติ เมื่ออาตมานอนหลับไปสักครู่ อาตมาก็รู้สึกตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เมื่อปรากฏว่าอาตมาได้ยินเสียงกุกกุกกักกัก จะเข้ามาในกลด จึงได้จุดเทียนส่อง และได้พบตะขาบตัวใหญ่ ยาวเท่าขาของอาตมา กำลังเลื้อยเข้ามาอยู่ใกล้ตัวของอาตมามาก อาตมารู้สึกตกใจถึงหน้าถอดสี และด้วยสัญชาตญาณจึงกล่าวคำสวดมนต์ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ด้วยจิตยึดมั่นในพระองค์เป็นที่พึ่ง เป็นเวลานานเท่าใดไม่ทราบได้ เสียงกุกกุกกักกัก และตะขาบที่อยู่ข้างหน้า ก็หายไป จากนั้นอาตมาจึงได้จำวัดนอนเป็นปกติ ในวันรุ่งขึ้น นายผลก็มาหาอาตมาแต่เช้า และได้กล่าวว่า เมื่อคืนนี้ข้าพเจ้าได้ปล่อยตะขาบเข้าไปในกลดที่ท่านพักอยู่ อาตมาบอกว่า อาตมาได้ตื่นมาและตกใจ จึงได้สวดภาวนา ตะขาบตัวนั้นก็หนีหายไป นายผลจึงได้ยกมือ พนมขึ้น แล้วกล่าวว่า บัดนี้ข้าพเจ้าเชื่อแล้ว ว่าอำนาจมนต์ไสยคาถาและคุณไสยใดๆของข้าพเจ้า ก็มิอาจทำร้ายท่านได้ เพราะอำนาจแก่การสวดมนต์ภาวนาของท่าน เป็นเกราะคุ้มครองภัยอันตรายต่างๆ ที่สมเด็จพุฒาจารย์โตได้เล่าให้ท่านทั้งหลาย ในที่นี้ได้ฟังกัน เพื่อให้อานิสงส์ของการสวดมนต์ ว่าเหล่าพรหมเทพได้มาฟังการสวดมนต์จริง ดังที่อาตมาได้เทศไว้ เพราะถ้าไม่ใช่เหล่าพวกพรหมเทพแล้วไซก็คงไม่สามารถที่จะขับไล่สิ่งที่เกิดจากอำนาจคุณไสยที่นายผลส่งมาเล่นงานอาตมาได้อย่างแน่นอน ท่านเจ้าพระยาและอุบาสก อุบาสิกาในที่นั้น เมื่อได้ฟังคำเทศนาแล้ว ต่างก็ยกมือขึ้นสาธุ ว่าอานิสงส์ของการสวดมนต์ช่างมีคุณค่าสูงยิ่งนัก ท่านเจ้าประคุณสมเด็จโต ได้กล่าวว่ายังมีคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าการสวดมนต์มีประโยชน์น้อยและเสียเวลามาก หรือฟังไม่รู้เรื่อง ความจริงแล้ว การสวดมนต์มีประโยชน์อย่างมากมาย เพราะการสวดมนต์เป็นการกล่าวถึงคุณงามความดี ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าพระองค์ท่านมีคุณวิเศษอย่างไร พระธรรมคำสอนของพระองค์มีคุณอย่างไร และพระสงฆ์อรหันต์อริยเจ้ามีคุณอย่างไร การสวดมนต์ด้วยความตั้งใจ จนจิตเป็นสมาธิ แล้วใช้สติพิจารณา จนเกิดปัญญา และความรู้ความเข้าใจ ประโยชน์สูงสุดของการสวดมนต์นั้น ก็คือจะทำให้ท่านเป็นผล จนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ ที่องค์ท่านสมเด็จได้กล่าวเช่นนี้ มีหลักฐานปรากฏในพระธรรมคำสอนที่กล่าวไว้ว่า โอกาสที่จะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ มีห้าโอกาสด้วยกันคือ เมื่อฟังธรรม เมื่อแสดงธรรม เมื่อสาธยายธรรม นั่นคือการสวดมนต์ เมื่อตรึกตรองธรรม หรือเพ่งธรรมอยู่ในขณะนั้น เมื่อเจริญวิปัสสนาญาณ การสวดมนต์ในตอนเช้าและในตอนเย็น ซึ่งเป็นประเพณีที่ปฏิบัติกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระพุทธศาสนา บรรดาพุทธบริษัททั้งหลายต่างก็พากันมาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ โดยแบ่งเวลาเข้าเฝ้าเป็นสองเวลา นั่นก็คือตอนเช้า เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อฟังธรรม และตอนเย็นก็เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อฟังธรรมเช่นกัน การฟังธรรมเป็นการชำระล้างจิตใจ ที่เศร้าหมองให้หมดไป เพื่อสำเร็จสู่มรรคผลพระนิพพาน การสวดมนต์นับว่าเป็นการดีพร้อม ซึ่งประกอบไปด้วยองค์สาม นั่นก็คือ กาย มีอาการสงบเรียบร้อย และสำรวม ใจ มีความเคารพนอบน้อม ต่อคุณพระรัตนตรัย และวาจา เป็นการกล่าวถึงถ้อยคำสรรเสริญ ถึงพระคุณอันประเสริฐ ในพระคุณทั้งสาม พร้อมเป็นการขอขมาในการผิดพลาด หากมีและกล่าวสักการะเทิดทูน สิ่งสูงยิ่ง ซึ่งเราเรียกว่าเป็นการสร้างกุศล ซึ่งเป็นมงคลอันสูงสุดเลยทีเดียว อาตมาภาพขอรับรองแก่ท่านทั้งหลาย ว่าถ้าหากบุคคลใดได้สวดมนต์เช้าและเย็นไม่ขาดแล้ว บุคคลนั้นย่อมเข้าสู่ดินแดนพระอรหันต์อย่างแน่นอน ครูบาอาจารย์ท่านว่า การสวดมนต์นี้ควรสวดมนต์ให้มีเสียงดังพอสมควร ย่อมก่อให้เกิดประโยชน์แก่จิตตน และประโยชน์แก่จิตอื่น ที่ว่าประโยชน์แก่จิตตน คือเสียงในการสวดมนต์จะกลบเสียงภายนอก ไม่ให้เข้ามารบกวนจิต ก็จะทำให้เกิดความสงบ อยู่กับบทสวดมนต์นั้นๆ ทำให้เกิดสมาธิ และปัญญา เข้ามาในจิตใจของผู้สวด และที่ว่าประโยชน์แก่จิตอื่น คือผู้ใดที่ได้ยิน ได้ฟังเสียงสวดมนต์ จะพลอยได้เกิดความรู้ เกิดปัญญา มีจิตสงบลึกซึ้งตามไปด้วย ผู้สวดก็จะเกิดกุศลไปด้วย เป็นการให้ทานโดยทานเสียง เหล่าพรหมเทพที่ชอบฟังเสียงในการสวดมนต์มีอยู่จำนวนมาก ก็จะมาชุมนุมฟังกันอย่างมากมาย เมื่อมีเหล่าพรหมเทพเข้ามาล้อมรอบตัวของผู้สวดอยู่เช่นนั้น ภัยอันตรายต่างๆที่ไหน ก็ไม่สามารถก้ำกายผู้สวดมนต์ได้ ตลอดจนอาณาเขต และบริเวณบ้านของผู้ที่สวดมนต์ ย่อมมีเกราะแห่งพรหมเทพ และเทวดาทั้งหลาย คุ้มครองภัยอันตรายได้อย่างดีเยี่ยม อันการสวดมนต์นั้น เป็นการระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ เมื่อจิตมีที่พึ่ง คือคุณพระรัตนตรัย ความกลัวก็ดี ความสะดุ้งกลัวก็ดี และความขนพองสยองเกล้าก็ดี ภัยอันตรายใดๆก็ดี จะไม่มีแก่ผู้สวดมนต์อย่างแน่นอน น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆในการดำเนินชีวิต ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาของข้อมูลดีๆ ที่ได้นำธรรมะ และคำสอนมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานและสะพานบุญแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สุดท้ายนี้ ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่าน ให้มีความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ